สวนบางทอง นำเสนอ ต้นกาสะลองคำ ต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงราย ลักษณะทั่วไป ต้นกาสะลองคำ เป็นต้นไม้ ยืนต้น ผลัดใบสูง หกถึงยี่สิบ เมตร ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกตรงข้ามกัน แผ่นใบรูปรี แกมรูปหอก ปลายใบแหลมเป็นติ่ง โคนใบสอบแหลม ออกดอกเป็นกระจุกตามกิ่งและลำต้น สีเหลืองอมส้มหรือสีส้ม กลีบดอกเชื่อมกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นแฉกสั้นๆห้าแฉก ผลเป็นฝัก เมื่อแก่แตกเป็นสองซีก เมล็ดมีปีก ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำกิ่งและแตกหน่อ